สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ เรามาชมกระเป๋าหนังจระเข้สวยๆกันนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะน้องเอ๋นำกระเป๋าสะพายหนังจระเข้ทรงถุงกระดาษไซส์ใหญ่มาอัปเดตให้พี่ๆได้ชมกันนะคะสำหรับตัวนี้ก็เพิ่งผลิตมาใหม่ล่าสุดเลยค่ะพี่ๆค่ะสำหรับกระเป๋าทรงถุงกระดาษอีกหนึ่งรุ่นแฟชั่นยอดนิยมที่มีดีไซน์สวยเรียบหรูชนิดที่ว่าทุกแบรนด์จะต้องผลิตเลยนะคะพี่ๆค่ะทั้งไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่พี่ๆไปเช็คดูได้เลย รุ่นนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นสวยเรียบหรูย้ำเลยนะว่าทุกแบรนด์ก็ยังต้องผลิตเลยค่ะทรงนี้ และหนังจระเข้ก็ไม่พลาดเช่นเดียวกันนะคะที่ไหนอยากจะผลิตรุ่นนี้ก็ผลิตได้ทั่วโลกค่ะ แต่ว่าถ้าเป็นบริเวณหัวกะโหลกผลิตจากวัตถุดิบที่มีต้นทุนในการผลิตสูงที่สุดในโลกนั้นหายากมาก ขอย้ำนะคะ ทรงถุงกระดาษสวยแล้วก็ได้รับความนิยม เราจะเห็นวัตถุดิบอื่นๆ เต็มท้องตลาดเลย เพราะว่ารุ่นนี้ทุกๆแบรนด์ก็ผลิตกันทั้งนั้นทั้งไซส์เล็กไซส์กลางไซส์ใหญ่แต่จะหาวัตถุดิบที่ผลิตจากหนังจระเข้แท้ๆงานพรีเมียม ผิวสวยแบบนี้หายากมากจริงๆ และราคาก็โอ้โห ไม่ต้องพูดถึงเลยค่ะพี่ๆคะและที่สำคัญนะคะของหน่วยเนี่ยราคา คุ้มที่สุดแล้วงานคือใหม่เอี่ยมสุดๆ ใหม่กว่านี้ไม่มีแล้ว เริ่มต้นที่สีดำเอาละค่ะ น้องเอ๋จะให้ขนาดแล้วก็ราคานะคะสำหรับรุ่นนี้ขนาดความกว้างจะอยู่ที่ 12 นิ้ว สูง 10 นิ้วหนา 5 นิ้วผลิตจากจระเข้อายุอย่างน้อยใช้คำว่าอย่างน้อย 4 ปีขึ้นไปนะคะพี่ๆค่ะสำหรับไซส์ 12 นิ้วก็ไม่ใช่จระเข้ตัวเล็กๆ อย่างแน่นอน ราคาไม่มีต่ำกว่าหลักหมื่นหมื่นไม่ต้องพูดถึงสตาร์ท 3-4 หมื่นอ่ะจริงๆ แล้ววัตถุดิบแบบนี้งานคัดเกรดแบบนี้ขอย้ำนะคะ ว่าไม่มีต่ำกว่าหลักหมื่นหมื่นหนึ่งก็ไม่ต้องพูดถึง 3-4 หมื่น up อย่างเดียว แล้วน้องเอ๋จัดให้พิเศษ 7,500 บาทค่ะ พี่ๆขาเชิญชมความสวยได้เลย 7,500 บาท สีดำมีแค่ใบเดียวเท่านั้นนะคะ สีดำคือสวยตาแตกจริงๆ พี่ๆขาหรูหราเงางามมากฉ่ำสวยเรียบหรูดูดีสุดๆ ด้านข้างกระดูกกลางหางลำตัว ด้านหลัง กระดูกสวยงามมากๆนะคะซ้ายขวาก้นกระเป๋าพี่ๆขาชัดช้าชัดๆทุกมุมนะคะ ถามว่าถ้าเราได้จระเข้มาสัก10 ตัว 20 ตัวเนี่ย เราจะได้ผิวหนังแบบนี้ทุกตัวไหมมันเป็นไปไม่ได้ค่ะพี่ๆขาส่วนมากแล้วจระเข้เนี่ยจะมี ร่องรอยการต่อสู้นะคะเพราะว่าน้องเป็นสัตว์ดุร้ายจะมีแผลค่อนข้างเยอะการที่จะคัดจระเข้ผิวสวยขนาดนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยซับในผลิตจากหนังวัวแท้เกรด A งานตัดเย็บด้านในก็เนียบมากเลยค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีต่อไปเป็น สี เทา สำหรับรุ่นนี้ สวยมาก เรียบหรูแล้วก็ ดูดีมากๆเลยสะพายออกมาแล้วสวยสะพายออกมาแล้วก็สวยมากๆด้วย อ่ะให้ดู เวลาสะพายอยู่ด้านข้างพี่ๆขาสายสะพายปรับยาวได้อีกนะคะสาวๆที่รูปร่างสูงก็สามารถปรับใช้งานตามสรีระได้เลย สีเทาค่ะ 12 นิ้วไซส์ใหญ่ จุของได้เยอะสบายค่ะ ใช้งานสะดวกแล้วก็โดดเด่นมากด้วยอ่ะให้ดูสีเทาใกล้ๆนะคะสีเทา ด้านหน้าหัวกะโหลกลำตัว สีฉ่ำมาก เป็นสีที่เรียบหรูแต่ทำได้ดีทำได้ฉ่ำทำได้ถึงนะคะเห็นสีเรียบๆแบบนี้นะคะแต่ก็จัดหนักให้เต็มที่ ใส่สีให้แบบเต็มที่ซ้ายขวาด้านหลังค่ะสวยสุดยอดมากพี่ๆค่ะดูก้นกระเป๋านะคะ สีเทาราคา 7,500 บาทนะคะเป็นราคาที่ถูกที่สุดแบบหาที่ไหนไม่ได้จริงๆนะคะถ้าเป็นงานเกรดเดียวกันฟอกเหมือนกัน ถ้าพี่ๆสนใจสินค้าในคลิปวิดีโอนี้พี่ๆแคปภาพแล้วทักแชทมาได้เลยนะคะแล้วก็ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรศัพท์ต้องการเก็บเงินปลายทาง หรือว่าโอนเงินก็สามารถแจ้งได้เลยนะคะสำหรับพี่ๆที่รับชมน้องเอ๋ทาง YouTube นะคะน้องเอ๋ก็จะทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ทุกคลิปเลยเมมเบอร์น้องเอ๋เสร็จแล้วทักหาน้องเอ๋ทาง LINE ได้เลยจ้าไปต่อกันที่สีต่อไปค่ะสีน้ำตาลช็อกโกแลตพี่ๆขาสำหรับรุ่นนี้ จะถือแบบระดับนี้ระดับคล้องแขน ก็สวยมากใส่สายสะพายก็สวยมาก หรือว่าถือแบบปล่อย ก็สวยมากค่ะมันเป็นกระเป๋าที่มีดีไซน์สวยเรียบหรูแล้วถือยังไงก็สวยสีน้ำตาลก็คือโดดเด่นเรียบหรู เป็นสีที่เป็นอีกหนึ่งสีที่ดูมีราคามากๆเลยนะคะพี่ๆคะดูสีน้ำตาล นี่ก็จะเป็นสีที่เป็นแฟชั่นทางแถบยุโรปนะคะคนยุโรปก็จะชอบสีดำน้ำตาลสีเทาสีครีมสีขาวนะคะพี่ๆค่ะก็ถ้าชอบแบบแฟชั่นแถบยุโรปนะคะสีน้ำตาลถือแล้วไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนสวยเรียบหรูดูดีแน่นอนสวยเรียบหรูดูดีนะคะเตะตามหาเศรษฐีแถบยุโรปแน่นอนค่ะนี่ด้านหลังค่ะพี่ๆค่ะหนังสวยมากหนังมีความฉ่ำของสีผิวหนังมีความสวยมากเพราะว่าเป็นงานที่ถูกคัดมาอย่างดีจระเข้ทุกตัวถูกคัดมาอย่างดีนะคะแผลลึกแผลยาวไม่มีสเกลหนังทุกจุดทุกปุ่มที่นูนขึ้นมาก็สวยมากชัดเจนมากเลยสีน้ำตาลค่ะดูด้านในสีน้ำตาลมีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มนะคะแล้วก็ช่วงนี้ยังคงมีของแถมให้2ชิ้นนะคะพี่ๆขาก็จะมีหนังงู1ชิ้นนะคะแล้วก็หนังปลากระเบน1ชิ้นนะคะสำหรับค่าของแถมนี่คือถ้าคิดต้นทุนจริงๆอะสูงมากแล้วถ้าเป็นราคาขึ้นตลาดเนี่ยเฉพาะชิ้นนี้ชิ้นเดียว 2,500 บาทแล้วนะคะพี่ๆขา ที่นี่ใช้หนังทุกชิ้นให้เกิดประโยชน์สูงสุดและคุ้มค่าที่สุด ชิ้นหนังที่พอจะทำเป็นของชำร่วยชิ้นเล็กชิ้นน้อยน้องเอ๋นำออกมาทำเป็นของแถมให้พี่ๆได้ใช้งานกันนะคะ ด้านในสีน้ำตาลค่ะ ไปต่อกันที่สีต่อไปนะคะ สีแดงไวน์นะคะ โอ้ยตายแล้วพี่ๆคะสวยมาก สวยมากเรียบหรูมาก รุ่นนี้ถือออกมาแล้วโดดเด่นแน่นอนจระเข้สีแดง ฉ่ำมากนะคะ เป็นจระเข้ก็เป็นอะไรที่หายากอยู่แล้ว ยิ่งเป็นสีแดงเนี่ยพี่ๆขามันสวยแล้วมันร้อนแรงมันหรูหรามันโดดเด่นแบบ ไม่เหมือนใครตัวนี้คือสีสวยสีฉ่ำสุดๆเลยอ่ะพี่ๆขาดูใกล้ๆ สุดยอดมากเลยอ่ะหัวกะโหลก ในคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ไทยสายพันธุ์สยามทุกใบเลยนะคะ เป็นงานจระเข้ฟอกนิ่ม ซึ่งจะเป็นงานที่ผ่านกระบวนการในการผลิตในการฟอกใช้เวลามากกว่า 3 เดือนแบบไม่ข้ามขั้นตอน ขอย้ำนะคะ ใช้เวลาถึง 3 เดือนแบบไม่ข้ามขั้นตอน นั่นหมายความว่าถ้าผลิตไม่ถึงระดับนี้ผิวสัมผัสก็จะไม่ได้แบบนี้ วิธีพิสูจน์ง่ายมากเลยพี่ๆคะถ้าบอกว่าเป็นจระเข้ฟอกนิ่มเนี่ยนะพิสูจน์ไม่ยากเลยจระเข้เนี่ยน้องเอ๋จะไม่ได้ขยำให้ดูอย่างนี้ทุกใบนะคะ จะไม่ได้ขยำให้ดูอย่างนี้ทุกใบ ซึ่งงานจระเข้ฟอกนิ่มที่ผ่านการฟอกมาถึง 3 เดือนเนี่ยพี่ๆคะ ไม่ว่าจะใช้อีท่าไหนก็จะไม่มีการเสียทรงคือหนังเนี่ยจะมีความละมุนมาก แล้วก็จะมีความแข็งแรงแบบคืนตัวนะคะคืนตัวได้สวยแบบเนี้ยลูกค้าน้องเอ๋นะคะ เคยเอาไปใช้แล้วเผลอวางอะไรทับไว้ ตกใจพอเอาของออกอุ้ยมันกระเป๋าไม่ยับลูกค้าตกใจเลยนะคะ ตัวนี้มาตรฐานตัวนี้จะเป็นมาตรฐานส่งออกแบบทั่วโลกเลย เพราะว่าแต่ละประเทศเนี่ยอุณหภูมิจะไม่เหมือนกันนะคะ คือหนังที่ไม่ได้ผ่านการฟอกแบบมาตรฐานถึงเนี่ยไปอยู่เมืองหนาวเนี่ยโอกาสที่หนังจะแตกเป็นไปได้นะคะ เหมือนมนุษย์เนี่ยค่ะพอเข้าหน้าหนาวขึ้นมาบางทีผิวแตกขาแตกปากแตกนะคะจระเข้ก็เหมือนกัน ถ้าหนังที่ผ่านการฟอกแบบฉาบฉวยนะคะ พี่ๆถ้าไปอยู่เมืองหนาวหนังจะแตกได้นะคะ อันนี้ก็น้องเอ๋ทำให้ดูว่า งานฟอกนิ่มของแท้ต้องขยำได้แล้วก็กลับคืนรูปสวยได้ สีสุดท้ายค่ะเป็นสีเขียวมรกตนะคะพี่ๆคะ โอ้ สวยค่ะ สวยมาก และราคาพี่ๆไม่มีต่ำกว่าหลักหมื่น หลักหมื่นไม่ต้องพูดถึงในบ้านเราอย่างต่ำเลย 3-4 หมื่นจระเข้เป็นตัวขนาดเนี้ย ค่าอาหารน้องหลักหมื่นยังไม่ได้เลย แต่ราคาพิเศษจากน้องเอ๋นะจระเข้แท้นะจระเข้แท้นะคะพี่ๆ 7,500 บาทหาไม่ได้จริงๆ หาไม่ได้อย่างแน่นอน พี่ๆได้กระเป๋าน้องเอ๋ไปนะคะ พี่ๆคะเรื่องของความคุ้มค่าพี่ๆได้แน่นอน เรื่องของความสวยไม่ต้องห่วงค่ะ น้องเอ๋จะ มั่นใจมากเลยในเรื่องของความสวยความหรูหราลูกค้าน้องเอ๋รับไปแต่ละท่านเนี่ยถือไปเที่ยวต่างประเทศนะคะ หรือว่าจะต้องไปพบกับใครไปเจอกระเป๋าแบบไหน กระเป๋าของน้องเอ๋เนี่ยไม่มีอะไรมากินลงได้เลย ไม่มีอะไรมา คือ ไม่ว่าพี่ๆจะไปเจอกับใครหรือว่าเจอกับกระเป๋าใบไหนบนโลกใบนี้นะคะ เอาแค่ต้นทุนในการผลิตก็พอไม่มีใครเทียบหนูได้หนูบอกเลยว่าวัตถุดิบของหนูเป็นวัตถุดิบที่มีต้นทุนในการผลิตสูงที่สุดในโลกหนูใช้คำว่าต้นทุนนะส่วนราคาขายน้องเอ๋ไม่ได้ขายแพงแต่ว่าวัตถุดิบของน้องเอ๋แพงที่สุดอย่างเช่นพี่ไปเจอกระเป๋าแคนวาสใบละ50,000ต้นทุนเท่าไหร่ อาจจะแค่1,000 กว่าบาทก็ได้ แต่พี่ซื้อกระเป๋าน้องเอ๋ไปในราคา 7,500 บาทต้นทุนน้องเอ๋เป็นหมื่นนะ ค่าเลี้ยงดูค่าอาหารถ้านึกถึงตอนนั้นแล้วขายได้ไงต้องสงสัยใช่ไหมคะเขาไม่ได้ขายหนังอย่างเดียวขายเนื้อด้วยขายหลายอย่างนะคะพี่ๆขาบวกกับวิกฤตด้วยบวกกับอะไรหลายๆอย่างอยู่หนูอยู่ในแหล่งผลิตหนูอยู่ในต้นกำเนิดของมันหนูก็เลยได้ราคาที่พิเศษกว่าใครหนูสรรหาของเก่งเอางี้ละกัน <laughs> หนูหาของยากที่หนูหางานยากๆงานสวยๆมาให้กับพี่ๆนะมันก็ต้องยากพอสมควรอยู่แล้วแต่ว่าพี่ๆได้ไปพี่ๆจะไม่ผิดหวังถือกระเป๋าหนูไปก็ไม่ต้องหลบใครมีแต่คนจะเข้ามาทักมีแต่คนจะเข้ามาถามมีแต่คนจะมองเพราะว่าวัตถุดิบทั่วๆไปหาที่ไหนก็ได้เอาจริงๆนะแบ่งผ้าพลาสติก PU หรือแคนวาสหรือ วัตถุดิบอะไรก็แล้วแต่อะถามว่าดีไหมทุกอย่างบนโลกใบนี้มันก็ดีหมดเลยค่ะถ้ามันขึ้นอยู่กับความชอบแต่ทีเนี้ยพี่ๆกำลังหางานหายากอยู่ปะละอยู่หรือเปล่าล่ะคะแต่ถ้าพี่กำลังหางานที่หายากเนี่ยงานน้องเอ๋เป็นงานแบบนั้นสวยและหายากและมีต้นทุนในการผลิตสูงที่สุดในโลกซึ่งผ่านการจัดอันดับมาแล้วไม่รวมกับกระเป๋าเพชรกระเป๋าทองนะหมายถึงกระเป๋าที่เป็นแบบเนี้ย ในบรรดากระเป๋าเนี่ย ตัวนี้คือต้นทุนสูงที่สุดในโลกผ่านการสำรวจนะคะผ่านการจัดอันดับมาแล้วเรียบร้อยนะคะไม่ใช่แค่น้องเอ๋พูดหลายหลายรายการทีวีก็พูดไม่พี่เคยเห็นกระเป๋าจระเข้ใบละ 20-30 ล้านไหมคะมีนะคะเข้าไปดูได้เลยข้อมูลอยู่ในมือถือทุกคนเปิดดูได้เลย กระเป๋าที่แพงที่สุดในโลกก็จระเข้ นะสวยถือกระเป๋าน้องเอ๋ไปพี่พูดได้เลยว่าเนี่ยเป็นวัตถุดิบที่แพงที่สุดละเพราะว่าค่าเลี้ยงดูก็เป็นหมื่นแหละพูดแค่นี้พอจบ <laughs> ส่วนราคาที่ซื้อมาไม่ต้องไปบอกนะคะไม่ต้องบอกเลยหนูก็ไม่ได้มีของให้เยอะแยะนะคะพี่ๆค่ะ คือถ้าคนไม่รู้จักน้องเอ๋เนี่ยเห็นแต่กระเป๋าเนี่ยไม่มีใครคิดหรอกค่ะว่าราคาจะอยู่ที่ 7,500 บาทพี่ๆค่ะอย่างน้อยๆต้องมี 3-4 หมื่นบาทนะในบ้านเราที่ต่างประเทศไม่มีต่ำกว่าหลักหมื่นนะคะหลักแสนค่ะพี่ๆค่ะเอาสนใจทักมาได้เลยขอบคุณที่รับชมคลิปวิดีโอของน้องเอ๋ด้วยค่ะแล้วพบกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ